เดี๋ยวนะคะอาจารย์แอก
มันมีแบบนี้แบบเดียวอ่ะ
ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเอาหน้าตรงอย่างเดียวแล้วด้านหลังเว้นไว้
ไม่ทำแบบเดียวไม่พอว่าแบบเดียวแบบหลังเรียบอย่างเดียวหรือ
ใช่ค่ะ
จะมีหลังเป่าแรกที่ปั๊มด้วย
อาจารย์จะเอาใส่หลังเป่าได้ด้วยนะ
ถ้าหลังเป่าแรกที่ปั๊มก็จะดีนะถามจะไหนผู้ใหญ่
ได้
ถ้าหลังเป่าแรกที่ปั๊มอ่ะที่ปั๊มเนี่ยคืออาจารย์แอร์จะเติมเป็นตัวตัว ถ้าเป่าถ้าจานอย่างเดียวแต่แกจะจานไม่ไหวหรอก
เนาะ
แค่100 องค์ก็จะมีหงิดแล้วก็จะมีจานให้เราแล้ว
ก็แค่ใส่ยันเป่าแรกเข้าไปเป่าแรก
แต่ยังเป่าได้ก็ไปใช่เป่ายังเป่าได้ก็ไปแล้วก็เป็นบางตัวที่แกจะมาเติมบางตัวก็แล้วแต่แก
แค่เป็นบางตัว
บางตัวจะเติมอาชีพมันเรียกว่ามีที่ยันทางยันก็มี
อาจารย์จะเอาเนื้อไว้ตรงไหนล่ะ
มองเราดูอีกทีเลยนะอาจารย์
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราทานที่มาให้ใส่ไป
ใจ ถ้าได้เสกก็เสกรุ่นที่จะทำออกนั่นก็ดี เสกรุ่นที่ถ้าหลวงปู่ได้นะ
ได้
สุขภาพระวังไปภาพ ระวังตัวระวัง สมองเนี่ยคิดแล้วมันลืมง่าย ลืมง่ายแล้วก็วู่วามไปหน่อย วู่วามไปหน่อยแล้วก็ดื้อนะไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ พยายามฟังผู้ใหญ่มันผู้ใหญ่ก็เตือนเราสอนเราแนะนำเรา ความเชื่อมั่นตัวเองมันมีก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าที่นี้มันถ้ามันมากเกินไปมันก็ทำให้เราขาดสติได้ทิฏฐิมานะปล่อยวาง ทุกคนมีเหมือนกันหมดแต่ว่าเราจะไปฟังใครเท่านั้น ปล่อยนกปล่อยปลาไป